ค่ะ
ครับผม
อยู่ทางบ้านกำลังติดตามอยู่ ตอนนี้ค่ะมื้อนี้ก็คือหลังวันที่ยี่สิบเก้านะคะมื้อวานก็ไปเฮ็ดพิธี
ครับผม
ไปเฮ็ดพิธีเรียบร้อยนะคะไปเฮ็ดพิธีที่วัดป่าสาสนุบุญวรารามทางบ้านเที่ยงพุ่นล่ะ
ครับ
ค่ะจังหวัดอุดร ครบรอบองค์ญาเก้าเศียร เก้าเศียรหนึ่งองค์นะคะองค์สีขาวเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะคะครบรอบแต่ว่าเฮาอยากหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็สิเป็น หนึ่งเก้าก็ก็เป็นเลขงามเด้เนาะยิ้ม
ครับผม
มีหนึ่งเก้าสองเก้าเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วมันแปลกอยู่ที่ว่ามื้อวานนี้เฮ็ดพิธีเรียบร้อยบ่แม่นเรียบร้อยดอกเริ่มพิธี
ค่ะ กำลังเริ่มพิธี
เริ่มพิธีสิบวงสรวงเพิ่นก็จุดพลุเนาะ
ครับผม
จุดพลุแล้วก็ จุดขึ้นปังปังปังขึ้นเนาะบัดนี้เลขเป็นวงกลมนะเป็นวงกลมเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเข้าหากันเป็นวงกลมบัดนี้ผู้ใดทายทันก็ทัน ผู้ผู้ทายบ่ทันก็เห็นแล้วแต่ว่าตาค้างแหม
ครับ
ค่ะ <chuckles>
เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเห็นว่าแตงมาเนาะแตงโม
ค่ะ
แม่นเพิ่นละ
เนาะปกติมันสิเป็นขวดเลยรูดรูดรูด
แม่นค่ะ
เวลาคนก็
อันนี้วงกลมเลยบัดนี้ของแตงโมกับของยิ้มทันแม่นว่า
กลมงามครับ
ใครตัวเพิ่นเพิ่นไปนั่นท่านพอดีมันวงกลมเลยเห็นไหมเป็นวงกลมอีหลีเป็นคือรูปไข่นี่
ครับ กลมงามครับคือสัมผัสลมนี่แหละผมไป
ให้ให้ให้ว่ากลมเดียวแม่นบ่
กลมเดียวครับ
เออให้ว่าใหญ่เท่าพัดลมพุ่นล่ะติ
กลมเดียว การเรียกว่าคนเดียวเห็นน่ะเพิ่นก็หายไปเลยครับ
เออเฮ็ดให้คนเห็น
ครับ
นี่ล่ะค่ะอันนี้อันนี้ก็ปาฏิหาริย์ก็ว่าได้เนาะ
ครับผม
ปาฏิหาริย์เพิ่นเฮ็ดให้เห็นหรือว่าจะมีศูนย์ พิจารณาเบิ่งนะคะหรือว่าจะมีศูนย์
ครับผม
สองเก้าศูนย์หรือว่าหนึ่งเก้าศูนย์จังซี่ล่ะแม่ครูว่าหั่นแม่น
ครับ สองเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์พิธีก็จัดเต็มเมื่อวานนี่ก็นางรำเฮาก็ใส่ชุดขาวหมดนะคะให้ว่ารำถวายบวงสรวงครบรอบ ปีนะคะครบรอบปีที่สร้างมา
ครับผม
ก็ก็ได้ถวายเพิ่นตั้งแต่ปีกายนี้นะคะก็เฮ็ดฉลองเรียบร้อยวันที่ยี่สิบเก้าจังซี้
นะครับ
บัดนี้ยี่สิบเก้าพศหกเจ็ดบัดนี้ปีนี้หกแปด
ค่ะ
ได้ครบปี ค่ะแล้วก็ เฮ็ดต้นผ้าป่ายอดผ้าป่าอยู่ที่ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า
ห้าศูนย์
ห้าศู
ค่ะ
นย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า
ครับผม
ห้าหมื่น
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ครับผม
หนึ่งหนึ่งเก้านะคะน่ะมันมันมาตรงอยู่เด้เยี่ยม
ค่ะ
ครับผม
คันคันเฮาสิดึงเป็นหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ก็อยู่ในหันล่ะแม่นบ่
<chuckles> ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งอันนี้แล้วแต่โชคเนาะค่ะเพราะว่าเว้าเว้าสู่กันฟัง ก็วัดหนองแซงแม่ครูก็ไปเฮ็ดก็หลักห้าคือกันห้าศูนย์ศูนย์แม่นบ่
ครับ
<laughs> นั่นล่ะค่ะก็ไปเฮ็ดสองวัดนะคะไปไปเฮ็ดสองวัด ให้ว่าก็แบ่งปันไปหม้องละเล็กละน้อยเพราะว่ากฐินนี่เพิ่นต้องเฮ็ดเป็นกองเป็นต้นเนาะ
ครับผม
อันนี้ของแม่ครูก็มันมันมันหลายหม้องเฮาบ่ได้จองไว้แต่ที่แรก
แม่นครับ
แม่ครูก็เลยเอิ้นว่าเป็นผ้าป่าหรือว่าต้นกฐินสมทบก็ได้
ครับ
ก็แล้วแต่เพิ่นสิไปสมทบให้นะคะก็เรียกว่าจัดเป็นผ้าป่าจังซี้ ก็ได้บุญนำกันนะคะผู้ที่ร่วมบุญนำ
ครับผม
ก็มีพิธีหลายอย่างเสียเป็นบายศรีผู้ผู้ออกซอยนำนะคะบายศรีชุดใหญ่ของปู่แห่งชุดใหญ่เด้อค่ะวันที่ วันที่เก้าธันวา
ครับ
ค่ะเก้าธันวาสองห้าหกแปดนี่ล่ะ จัดอยู่หอปู่ชีพขาวนะคะผู้ใดอยากมารวมกัน อธิษฐานขอพรจากปู่ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานให้ได้มีค่าน้ำมูกน้ำมันมาเด้อเออได้เฮ็ดต้นบักขอกบักขามมาถวายเพื่อจะได้สร้างเจดีย์ให้มันเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะคิดว่าปีนี้แม่ครูว่าสิฉลองปีนี้ถ้ามันทัน
ครับผม ครับ
ค่ะเฮาก็เบิ่งงบเบิ่งประมาณเนาะงบประมาณเฮา ว่าเฮาสิมีเงินจัดได้เท่าใดจังซี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่นะคะฉลองเจดีย์ เสร็จจากฉลองเจดีย์แล้วปู่เพิ่นวางโครงการให้แม่ครูสร้าง พระใหญ่ค่ะพระพุทธรูปใหญ่นะคะ
พระใหญ่อ๋อครับ
นั่นล่ะก็เบิ่งไปเรื่อยๆว่ามันสิแม่นบ่
ครับผม
คันแม่ครูมีงบคันแรง อธิษฐานได้เนาะค่ะปู่เพิ่นคือคือสิประทานให้ไปเรื่อยๆอยู่ดอกแม่ครูว่าช่วงนี้ออกพรรษามื้ออื่นก็สิไปรำเนาะค่ะ
ครับผม
วันที่สามสิบเอ็ดจัดจักจัดเช้าจักหน่อยเด้อมันจะบ่แดดมันร้อนหลายนางรำก็สวย
ครับ
อันสิรำสองโมงเช้าแต่ว่าเฮาไปเตรียมไว้ตั้งแต่หนึ่งโมงเด้อค่ะเด้อ
ครับ เพราะเพราะว่าช่วงนี้มันแดดแรงครับ
เออมันแดดมันแห้งมันแห้งอีหลีนางกินข้าวมื้อเช้านี่เบิ่งแล้วปะโธ่บ่ไหวเด้อนางรำเฮาเป็นลมเพราะมันบ่มีเต็นท์เนาะหันเอาเต็นท์ไปกางมันก็สิบัง
ครับ ครับผม บังครับ
เออบังรูปปู่มันก็อดทนเอานี่ล่ะทีมงานเฮาก็อดทนเนาะค่ะอดทนแบบว่า
ครับ
คือการรำนี่รำถวาย รำถวายทุกงวดค่ะรำถวาย ให้ว่าเป็นผลหมากรากไม้บายศรีจังซี้ ให้ว่าครบทุกพระองค์จะเป็นท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรเนาะค่ะแล้วก็พร้อมกับปู่สังกัจจายปู่อนันตะสี่แล้วก็ห้าของของของหอปู่ลี
ครับผม ปู่พญานาค
นั่นล่ะเป็นเป็นห้าชุด
ครับผม
ให้ว่าบายศรีห้าชุดก็ว่าได้เนาะ
ครับผม
ห้าชุดแล้วผลไม้ก็ห้าห้าชุดคือกัน
ครับ ครับ
แล้วก็บัดนี้กลับมาอีกวันวันที่หนึ่งอยู่หอปู่อีกเป็นอีกสองสามสองสามชุดอยู่ข้างล่าง
ครับผม
ค่ะนี่ล่ะคือคือเฮาจัดมานี่คือ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นรวมบายศรีรวมถวายพวงมาลัยจังซี้แม่ครูก็เอาตรงนั้นล่ะค่ะ
อ๋อ
มาซื้อถวายปู่
ครับผม
ค่ะก็ได้นำกันได้บุญนำกันนะคะผลไม้เก้าอย่างบักพร้าวเก้าหน่วยบักกล้วยเก้าหวี ผลไม้เก้าอย่างค่ะข้างล่างข้างบนค่ะมีให้ว่าจัดเทิงดอกไม้ธูปเทียนให้ว่าเฮ็ดเฮ็ดเพื่อ
ครับ
เอฟ ซี ว่าต่อไปเฮ็ดเพื่อว่าเฮาขอพรเฮาขอโชคขอลาภได้เฮาก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานแม่นบ่
ครับผม
อ่าได้แบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานจังรอฟังเสียงปู่มือ มือวันที่หนึ่งพฤศจิกาเด้อค่ะเด้อค่ะเพราะว่าอันนี้เฮาก็ให้เป็นแนวทางสำหรับแม่ครูหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้คือตัวใดแม่ครูสิเว้าให้ฟังรอบแรกๆเป็นแม่ครูไปหยิบเนาะค่ะ
ครับผม
หนึ่งเจ็ดกับเก้าสอง
หนึ่งเจ็ด
เออรอบแรกได้นี่
เก้าสอง
ที่ไปกับพอสมจิตนะคะ
ครับผม
หนึ่งเจ็ดเก้าสองแต่ปูเราลำไรลำไรว่าเก้าศูนย์นะ
ครับผม
ค่ะ
ลำไรดูเก้าศูนย์
อ๋อ
เออเก้าศูนย์หกศูนย์ก็เอาไว้เนาะค่ะเก้าศูนย์และหกศูนย์เอาไว้ได้เด้อบัดที่นี่บัดที่นี่ไปวัดน้องแซงเว้าเรื่องไปวัดป่าน้องแซงเนาะ
ครับผม ครับผม
แม่ครู่ก็ได้ไปบนบนไว้งวดก่อนว่าขั้นเลขออกมีสิบหกกับหกศูนย์แม่ครู่สิไปร่ำถวายถวายต้นผ้าป่าพอแม่ครู่เลยได้อีหลีก็เลยได้ไปร่ำถวายงวดนี้สังเกตเอาเพราะว่าทางช่องยิ้มน้องไอ้แตงโมนว่า
ครับ
เพิ่นจับท่านอยู่ตอนหลวงปู่เสนนั่นแหม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลให้แม่ครู่เพิ่นหยิบตอนแรกนะยิ้มที่มาเก้าเกต
ครับผม
ป้า คือคือคือแม่นตัวแม่ครู่มักแท้เนาะแม่ครู่ว่าบัดนี้ตัวที่สองแล้วหยิบมาอีกเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ครับ
เก้าเกตเก้าหนึ่งมุนว่า
ครับ
นี่แหละมันตรงเรียกปู่หมดนั่นแหละแต่ว่าปู่เราเราเราแทงเท่าเนาะ
ครับ
ก็เลยถามปู่อายุจักปีเก้าสิบสองว่าซะตัวแม่ครู่ซื้อตอนแรกๆเก้าสอง
อืม ครับ
บัดนี้บัดนี้มามาผสมผสานกับงานยาอีกสองเก่าเห็นบ่
ครับผม
เก้าสองสองเก้าซื้อได้บ่ได้นี่ก็แล้วแต่บุญเฮาเนาะ
ค่ะ
แม่นครับ
อันนี้คือเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเลขมันมาจังซี่มันเป็นแบบนี้ค่ะก็รอมือสุดท้ายพุ่นล่ะเลขเสียจวนกับของแม่ครูเพิ่นให้เพิ่นคำนวณเพิ่นนั่นก่อนเรียบร้อยก่อนเอาสุดท้ายมันจังบ่เปลียง
ครับ
เอาสุดท้ายมันได้เป๊ะโลดคือบางหันแล้วเนาะยิ้ม
อืม ครับผม
บางหันยิ้มก็ว่าสิบ่เอาแล้วเด้สิบหกเพิ่นเพิ่นเพิ่นมักหกศูนย์หลาย
ครับ
แม่ครูก็มักหกศูนย์หลายงวดก่อนพากันเอาว่าซั่นบัดนี้มาถามปู่ตอนสุดท้ายปู่ตู่ได้เนี่ยปู่ได้ว่าเฮียนคันพ่อบอกคักๆเสียว่าสิบหก
อือฮึ
ก็เลยได้เน้นแต่ว่าแม่ครูก็ลงกลุ่มให้อยู่เด้อค่ะเด้อมีหนึ่งหกมีหกศูนย์
ครับผม ผู้ใดติดตามคลิปติดตามกลุ่มแล้วก็จะได้
เออคันติดตามคลิปสิเห็นผู้ลางคนผัดว่าคอมเมนต์มาเออถือแต่พวกอยู่หอนั่นล่ะว่าซั่น
ครับ <chuckles>
บอกแต่คนอยู่หอบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ
ครับ สิให้ทัก LINE ไปบอกทุกคนก็บอกบ่ได้เนาะครับผม
อันนี้อันนี้ค่ะคนบ่ติดตามอีหลีจะบ่รู้
ครับ
คำเว้าปู่มันมันเป็นไปบ่ได้ปู่ว่าบอกตัวเดียวนี่เจ้ามือคือสิบ่รับแล้วเขาก็คือสิบ่ขายแล้วว่า
แม่นครับ
เพราะว่ามันมันก็ต้องใหญ่จักหน่อยเพิ่นก็เพียงแต่ว่าเพิ่นให้เพิ่นวัดดวงเฮาแหม
ครับเจ้า
วัดบุญเฮาพร้อม
เว้าง่ายเจ้ามือก็อยากได้ ผู้ อ่า ผู้ซื้อก็อยากได้
<laughs> เออต่างคนต่างนั่นล่ะ
ผู้ขายก็อยากได้ ครับผม
บัดนี้ก็เลยมาวัดดวงกันเบิ่ง ก็คือสมมุติแม่ครูไปเย็บงวดนี่นะสิบเจ็ด เก้าสองเนาะก็สิมีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจังซี้สรุปแล้วคือเลขหกตัว
ครับผม
ค่ะ
แล้ววันนี้สมมุติว่าในนี่สิออกตัวหนึ่งจังซี้เอ้าผู้ใดสิหยิบถือบาดเนี่ยผู้ใดสิว่าเออตัวใดมันสิเอาแน่ๆขอตัวเดียวว่าพุ่นใจแม่ครูอยากซื้อตัวเดียวแล้วมันบ่เปลี่ยน
ครับผม <chuckles>
<laughs> คันถือซื้อแล้วถือกล้วนนะขนาดแม่ครูเฮ็ดพิธีต่างๆจังซี่ล่ะค่ะให้ เอฟ ซี เห็นให้ เอฟ ซี ได้ร่วมบุญแม่ครูก็สร้างบุญไปเรื่อยๆนี่แหละแม่ครูก็อยากได้ตัวเดียวคือกัน
ครับผม คือสะสมบุญครับผม
เออมันก็มันก็ฝืนบ่ได้ฝืนดวงเฮาบ่ได้บุญศีลทานเฮามันมีเท่าใดบุญศีลทานเฮาเฮ็ดมาเท่าใดเพิ่นก็ให้เบิกได้ตามงบนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็ยังถือว่าดีเฮามีปู่มีปู่อยู่ในจิตในใจเฮานี่ล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไหว้วอนในจิตในใจนี่ล่ะเพิ่นก็มีจริงมีจริงจนเฮ็ดให้แม่ครูได้สร้างพุ่นล่ะค่ะผู้ลางคนว่ามันบ่มีดอกอันอัน <laughs> โศกมันถือเลขได้สร้างจังซี่นะ
ครับ
ก็บ่เคยเห็นแม่ครูก็บ่เคยเห็นแต่ว่าก็ก็ฮอดแต่พ่อนี่ล่ะ <laughs> เกิดมาชาตินี้ถือว่าคุ้มค่านะคะ
ค่ะ
ครับ
อันปู่เพิ่นก็ประทานอีหลีนะคะ
คันบ่มีปู่ก็บ่ได้จั่งซี้เนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะคันบ่มีปู่แม่ครูก็บ่มีบ้านบ่
ค่ะ
ครับ
มีรถบ่ได้ไถ่ที่จังซี้ก็มีแต่เงินปู่ล้วนๆได้สร้างวัดสร้างวาก็มีแต่เงินปู่เว้าก็เว้า
ค่ะ
แม่นครับ
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรับรู้ว่าเฮาเฮ็ดจริงทำจริงบ่แม่ครูก็ลองผิดลองถูกมาหมดนั่นล่ะค่ะเคยทุกข์เคยยากมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างเคยตกระกำลำบากเคยถูกจำบ้านจำรถทุกสิ่งทุกอย่างติดหนี้มาหมดดาวรถดาวลาก็เป็นคือจัง
ค่ะ
เอฟ ซี เป็นอยู่คุมื้อนี่ล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้ว่าปากกัดตีนถีบค้าขายแม่ครูก็เฮ็ดนาดำนาแลเฮ็ดมาหมดแล้วร้องเพลงแม่ครูก็เฮ็ดมาหมดแล้วค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมาบรรจบตอนตอนช่วงนี้นะคะคือปู่เพิ่นเฉลยให้ก็คือปู่เราสอนคนว่าถ้าเฮาจริงจังจริงใจเฮาตั้งใจสิ่งที่เฮาว่าสิเฮ็ดเฮ็ดให้สำเร็จนี่ปู่เพิ่นก็ให้
ค่ะ